สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่ KS Service นะครับ โอ้ดูช่างเชิฟกำลังติดลายเลย ครับมาชมกันต่อครับ มาดูช่างเชิฟติดลายครับคันนี้ ได้เลิกทำแล้วนี่
เลิกแล้ว
นายเจ้าของเขาจะเอาแล้ว
ยังไม่รู้เลย
อ้าว
ทำไว้ก่อน
ไหนว่ารอเจ้าของเขาก่อน ตัวนี้โทนสีม่วงบ่ม่วงอะไร
ดำ
ม่วงดำ นี่ครับ
ดำมองดำ
มาดูครับ ไม่ต้องมีแบบครับ อันนี้ ติดตามใจช่างเลยใช่ไหม ไม่ต้องมีแบบว่า แบบให้ดูต้องจินตนาการตามจินตนาการเลย ลูกค้าอยากได้แบบไหนนี่
เอาแบบมาให้แต่ว่า
<laughs> นะครับติดลายครับ พร้อมจะพ่นสีแล้ว มาดูคันนี้พิเศษเลยนะครับตัวนี้จะเป็น6 ล้อดำได้แล้วเนาะเยอะ อันนี้จะดำได้นะครับ ต่อทิ้งไม่นานนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่รีบนะครับตัวนี้น่าจะลูกค้าน่าจะ ต้องการแล้วนะครับ จะเป็น6 ล้อนะครับ6 ล้อจะเป็นล้อคู่นะเพลาคู่ ไม่ใช่6 ล้อเพลาเดียวนะจะเป็นเพลาคู่ครับ แต่ขับเพลาเดียว ขับเพลาเดียว แต่เป็นแหนบ รับน้ำหนัก นี่ ตัวนี้จะเป็น นี่ครับ เสริมแหนบครับ รับน้ำหนักตัวนี้จะเป็น รับน้ำหนัก เพลาขับจะเป็นตัวหน้านะครับ นี่ ตัวนี้พร้อม จะทำสีแล้วครับติดลายแล้วช่างติดลายแล้ว
เขาประเจิดหนึ่งโมวินคลายแกะเมือตัง
ติดลาย เจ๊คนสวย เจ๊คันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
200,000 กว่า 200,000 กว่าบาทนะ พี่เชอร์ไม่ใช่ดักดำเลยเนาะ เฮ้ย300,000 กว่า
วันนี้น่าจะ3 กว่า
32เนาะ300,000 กว่าพี่เอ็มได้ราคาไม่มั่นใจนะ
ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แล้วใช่ไหมนี่จบไป
ไม่ใช่
นี่ยังไม่ลอกลายนะ
บอกลองดูว่านี่ ไอ้เพราะว่าใครเรียนกันในปกติในเองสูงบ้านในเชิงดูเดือน ก็เลยปรับรา
ลูกค้าอยากได้ก็สั่งได้นะครับ ไม่มีรถไว้ให้ขายนะครับมีแต่ทำตามออเดอร์ลูกค้า ตัวนี้ราคาน่าจะ3ขึ้นเลย เพราะว่าดำได้ด้วยแล้วก็เป็น6ล้อด้วย6ล้อพิเศษ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลอกนะ ตอนนี้ช่างเชิฟกำลังจะ พ่นหัวอยู่พ่นสีหัวติดลายอยู่ ตัวนี้ไปอยู่ไหนนี่ แกน คันนี้ไปอยู่ไหนนี่
เดี๋ยว สุพรรณหรือเปล่าวะสุพรรณ
โอ้โหสุพรรณ
ลูกค้าสุพรรณ
คันนี้จะไปอยู่สุพรรณนะครับ สวยครับ ช่วงละ โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับเราติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
ดีตั้งไหนหรอ เสียชาติเกิดมาปวดฟันเกิดมาที่